ตัวนี้เองมีการติดต่อที่จะขอให้ปากคำเองไหมครับหรือยังไงครับ
ขอโทษค่ะ
ตอน ที่ตกลงไปมันเกิดอะไรขึ้นนะครับคุณพี่
ขออนุญาตสอบถามว่าทำไมถึงมีพฤติกรรมที่หลบเลี่ยงเจ้าหน้าที่ครับหลังจากเกิดเหตุเรื่องราวขึ้นมาทั้งหมดตรงนี้
อันนี้เป็นอุบัติเหตุทำไมต้องมีทนาย มีอะไรอยากชี้แจงไหมครับ
ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ
เครียดไหมครับพี่
ขอทางก่อนนะคะขอโทษค่ะ
กังวลใจเรื่อง
เหตุการณ์วันนั้นเป็นยังไงบ้างครับ
โอ๊ย
ขอเล่าเหตุการณ์เมื่อคืนให้ฟังหน่อยได้ไหมครับผมเป็นยังไงบ้างครับขออนุญาต น้องครับเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยครับ
หายไปไหนครับกลับไปตั้งหลักเลย ก็ได้คุยกับทนายความ
เดี๋ยวขอทางเดินหน่อยพี่ขอทางเดินหน่อย ระวังล้มนะ เดี๋ยวขอผมเดี๋ยวขออนุญาตขึ้นไปหน่อยนะ ถามนิดนึงครับผมเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวขออนุญาตหน่อยครับผม
สรุปแล้วเกิดการพลัดตกลงน้ำจริงหรือเปล่าฮะ
ขอโทษขอทางหน่อยนะคะ
ขอทางหน่อยพี่ขอทางหน่อยพี่
มันเกิดอะไรขึ้นครับเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นครับเล่าให้ฟังได้ไหมครับ น้องเล่าให้ฟังหน่อยครับ เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อคืน คนเรือมีการดื่มแอลกอฮอล์อะไรกันไหม
มาเดี๋ยวผมขออนุญาตหน่อยครับพี่
ขอข้อมูลนิดหนึ่งได้ไหมครับ เมื่อคืนที่หลังจากเกิดเหตุเราได้วนหาไหมฮะ เราได้วนหาไหมฮะ ขอนิดหนึ่งครับพี่ขอเล่าให้ฟังหน่อย มันเกิดการพลัดตกน้ำได้ยังไงฮะ คือโมพลัดตกน้ำได้ยังไงครับพี่ลองให้ฟังหน่อยครับช่วยบอกหน่อยครับบอกนิดหนึ่งครับผม สังคมจะได้กระจ่างฮะ มันพลัดตกน้ำได้ยังไงฮะ มีอะไรจะชี้แจงหรือว่าเล่าอะไรให้ฟังไหมฮะค่อยๆครับค่อยๆครับค่อยๆครับ
ขออนุญาตขอทางหน่อยครับพี่
ไปที่ร้านอาหารปทุมธานีดื่มแอลกอฮอล์ไหมฮะ
ขออนุญาตขอทางหน่อยครับ
พี่คะแล้วข่าวที่มันออกไปเนี่ยส่วนตัวเพื่อนเนี่ยมีความเครียดไหมคะกับเนื้อหาข่าวที่มันออกไปเนี่ยค่ะพี่ เราเครียดกันไหมคะ และจะมีการออกมาโต้แย้งไหมคะว่าที่สื่อนำเสนอไปทั้งหมดมันไม่เป็นความจริง
เดี๋ยวขอไปหน่อย
ต้องดูแลกัน ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวีเพียงแค่สแกน QR Code ได้เลยครับ